ว่าคุณป้าคุณปู่ เมื่อตอนเขาจะเจอกันอยู่ก็ยังมีป้อคำนะปองคำยังมีไอเขา แถมกู้เขาจะมาโอ
สอนชัย
ตัวกันยังมีลูกน้อง ป่องคำจังสอนรุ่นน้อยรุ่นใหญ่
กินข้าวตอนมาปะแฮมบอจังซอกู้สองเตรียมไว้ สอนชัยจังซอรุ่นใหม่กับพี่น้องแก้วคำมา หางดง เขาจะมาซอแต่การภาคบ่ายตามทิศตามใจตามจุดประสงค์พี่น้องคำแก้วมาจากหางดงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
อันหนึ่งแม่ทะอันหนึ่งหางดงมันก็จะมาจนเอากันใกล้ๆหางดงแม่ทะเนอไอเขาจะมาจบกันนะเมื่อตอนก็น่าเป็นไก่เป็นไก่พังมาอันหนึ่งกับไก่ อมก่อยพ่อเอาตะตะวันละโดยจะเอาหมอยจนหมอยจะขั้วงุ่นใส่ไข่
อุ้ย
ผมจนผม
หมอยจนหมอย
แมลงก็เขาจะเอากัน
สอนชัยกับคำแก้ว
ลำแม่ทะกับหางดง
สอนชัยมันก็จะอยู่แม่ทะ ข้าก็จะบอกเอาไว้
อำเภอ
อยู่อำเภอเมืองบักไก่บักไก่บ้านก้อยม่วง แฮมกำ เป็นลูกหลานพี่น้องลำปางอยู่ก้อยแพะก้อยม่วงเหมือนกัน จะมาซ้อกับพี่น้องแก้วคำอันนี้มาจากหางดงเชียงใหม่
ขอบคุณที่ให้กำลังใจจังซอหมู่เขาละปูนเจียงใหม่
แม่น
ขอขอบพระคุณท่านไทยพระอธิการถนอมเป็นองค์ความตึงแม่หลวง เฮานี่พี่น้องบ้านเกี่ยวกู้แห่งกู้หนขอขอบคุณทุกคนถึงบอกว่าแจ้ซ้อนบ้านเฮาเนอ
เข้าสอน
เอาเข้าซ้อน เข้าซ้อนแฟนคลับเยอะ
แม่
วันนี้มาหลายบหลายบ่พูดหรอก
ตำบ ลอะไรหินหรอ ค้างก็ไม่นิวไปหายครัวเนาะ ตำบลอะไรหินเปิ้นก็มาอำเภอเกาะคาบ้านไก่บ้านไก่ บอกคุณเปิ้นไว้ที่เปิ้นเดินตาง แฮมกำ แรงแรงปะปะตาน้ำอ้อย ปะตาก็จะมาเหมือนกัน
อย่าตาปากเปีย
เนี่ยตาจะมาตอนแรงแถมกำเนี่ยตาน้ำอ้อยลูกละปูนมาก่อน
ไม่ถึงอย่าตาไม่ถึงแก้วตกโตอกแม่ปอดโทเขาก็จันไก่อย่าบาลืมเมื่อแรงนะก่อนไทยจะมาจ้อยอมสองงาน บทนี้จะเฮาบาตา บทหน้าเฮาก้อยปะกันมาฟังจังโซ คนงามชื่อว่าน้องแก้วโม โม แก้วโมโม
บทนี้จะขอวางลง เฮาสองคนบ่ใจ้อู้โม้ เดี๋ยวเตี้ยงป๋ายปะกับโมโม่ ก่อนตี้เฮาจะปงลงวาง บทนี้สองเฮาบ่ตา บทหน้าเฮาก้อยฟังกั๋น บทนี้จะฝากเพลงสักกำ คำป๋องป้อคำ ฝากลูกทุ่งเก่า
ก็ยังวางเว้
ขอบคุณครับ
วันนี้เอาธนาคาร เอาวันนี้เอาธนาคารมาส่ง อันนี้กรุงไทยเจ้า อันนี้ไทยพาณิชย์เจ้า ขอบคุณเจ้า เดี๋ยวเป็นน้องแม่เนาะเจ้า เจ้า ได้เจ้า โอ้ ยาย่า งามเว้ย พอตังหลังยาย่า พอตังหน้ายาฆ่าหญ้าดิ เมารถเจ้าพี่น้องเอ๋ย มาลำปางน้องเมารถเจ้า ขี่รถก็ขุนด่านมาเจ้าพี่น้อง ห้าสามเตื้อเจ้า น้องอ่องป่องก็ลายห้องน้ำเจ้าพี่น้อง เมาหัว น้องขี้เมารถเจ้า ขาปกติพี่น้องเอ๋ย ตกก็ลำไย หรือข้าวโคคะเจ้าพี่น้องเอ๋ย หาเงินเลี้ยงอีแม่เนาะ แม่ได้ 90 ป๋ายละ แม่มีลูกหกคนเจ้า ต๋ายไปอย่างคนเหลือห้าเนาะ น้องเป๋นคนตี้ห้าเจ้า เหลือก็แม่พี่น้องเอ๋ย กิ๋นบ่นักเจ้า เปิดกระแพมเพิร์สเจ้า แม่น้องปากแกดีชัวร์ นอนนี่ฮะ ปากชัวร์เป๋นจะต๋าย มันเฮาอู้ก้อยก็บอก เฮาอู้ก้อยบ่ได้ยินนี่ มันเฮาอู้แดงเฮาอู้ดัง เพราะว่าเฮาชัวร์กันเนาะ เออ นั่นนะ ที่ว่าคนเฒ่ามันดึงหูเนาะ โอ้ น่ะ ได้ดึงบุญได้ดึงบาปพี่น้องเอ๋ย แจ้งพ่อง คนเฒ่าอู้บ่ม่วน โอ้ ปากนี่มันเนียนแตก คนเฒ่านี่ปากมันบ่จะดีพี่น้องเอ๋ย ส่งเงินเลี้ยงแม่เจ้า ถ้าเปิ้นยังอยู่เนาะ เลี้ยงเอาเปิ้นเต็มตี้อย่างน้องหมูนี่เนอะ ฮักเปิ้นจะยังดังสาวพี่น้องเอ๋ย ถ้าใครอยากกิ๋น ไปซื้อให้เปิ้นกิ๋นเจ้า ฟังเพลงนี้แม่ของใครเนาะ มอบสำหรับลูกๆ ทุกคนเลยเนาะ แม่ๆ ทุกคนเลย เพลงนี้ขอบคุณสักนะเจ้าเนาะ พระคุณของแม่อยากแพ้เปรียบปาน ตบมือ ทรมาน แม่สงสารเลี้ยงเพียงดวงใจ อยากได้ใครหา จะมาเหมือนแกได้ให้ ควรเทิดทูนไว้ เมื่อใดๆ พระคุณของแม่ ถ้าเพียงต้อง แกรักลูกแกแน่นอน สู่ร้อน คุณไทยก็ ความจนทนไว้ เพียงใดแม่แกไม่แคร์ ใค เรา จะแล ดังแม่แกนั้นคงไม่ ลูกอยู่ในครรภ์แม่นั้นลำบาก ทิ้งกลางดงกว้างแม่ทนทุกล้นทวีคงค่า รวมดินรวมน้ำจะหาดังแม่ไม่มีแม่เราผู้นี้ เราก็มีแม่เพียงผู้เดียว แขวนเปกล่อมแม่ยอมสู้ทน แม่รักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียวใครเรา จะเลี้ยวแม่ผู้เดียว แม่ของผู้ เรา คุณเจ้า ผู้ไทยเจ้า อันนี้กรุงเทพเจ้า แควนเพลงกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว เดียวเท่านี้ แม่เราผู้เดียว ใครเรา จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของผู้เราพระเจ้า ห้ามยิบหัวนม อ้าว ตบมือ ไผ่ตบมือที่มากาขึ้นกาแม่ไข่หมานี่ลูกนี่หลานนี่รอยฟังกาพี่เงินหาคำไหลมาเทมารับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนมาได้เก่งแก่ได้200,000หย่องไปซิบรับตาปิ๊บปิ๊บได้เป็นซิบเป็นปันเก่าเก่าข้างกันได้เป็นปันเป็นหมื่น กูอีกเฮ้ย